หันหน้ามาทางพระอาจารย์แล้วน้อมไหว้หนึ่งครั้งก่อนค่อยหันหน้าไปทางเพื่อน นิมนต์หันหน้าไปทางญาติโยมนะ ลูกเณรนั่งพับเพียบครับทุกรูปเลย แล้วมือวางที่ตักมือขวาวางทับมือซ้ายยืดกายตรง ตั้งใจนะ วันนี้ก่อนที่ญาติโยมจะได้รับพรในคาถาภาษาบาลี ลูกสามเณรแคนเนต จะได้เป็นตัวแทนแบ่งปัน ข้อคิดธรรมะ ในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมจะได้นำ ให้พรกับญาติโยมเป็นลำดับต่อไปขอนิมนต์ครับ
กราบถวายความเคารพคณะพระอาจารย์ ทุกรูป ธรรมสวัสดีเพื่อนเพื่อนสามเณรปลูกปัญญาธรรม และขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาสามเณรเคนเนตตัวแทนกลุ่มสมาธิ ขอแบ่งปันธรรมะข้อคิดของครูบาอาจารย์ เพื่อนำไปใช้ในชีวิต เรื่อง ทางแห่งการ ทำบุญ หรือความดี10 วิธีดังนี้ ให้ท่านแบ่งปัน มั่
มั่นคง มั่นคง
นคงในศีล ทวิน ภาวนากิริยาอ่อนน้อม พร้อม คอยรับใช้ ขอบ มอบให้ ความดี มีแต่ชื่นชม จิตบ่มฟังธรรม นำไปแสดง เห็นแจ้งเที่ยงส่งเจริญพร ลำดับต่อไปขอให้สาธุชนทั้งหลายตั้งใจรับพรดังนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตัง ปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำละไป สัพพะโลโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวะวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติ อายุวันโนสุขังพาลังพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ